บัญชีเงินฝากธนาคารมีอะไรบ้าง ต่างกันยังไงเคยสงสัยไหมครับว่าบัญชีเงินฝากธนาคารเนี่ยมันมีอะไรบ้าง มีกี่แบบ เพราะที่เราเคยใช้กันนะ ก็มีแค่ออมทรัพย์น่ะที่นึกออก เอออาจจะมีบัญชีเงินฝากประจำอย่างเงี้ยอาจจะพอนึกออกแต่ก็ไม่เคยใช้งานไง ดังนั้นผมจะมาอธิบายฟังกันนะครับว่าบัญชีเงินฝากเนี่ยมีอะไรบ้างและเป็นยังไงบ้างนะครับ ฝากกดติดตามช่องปัญหาเรื่องเงิน ผ่อนยืมกู้ออม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้มีเพจปัญหาเรื่องเงินผ่อนยืมกู้ออมเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงก็ไปกดติดตามกันด้วยล่ะสำหรับบัญชีเงินฝากของธนาคารเนี่ยจะแบ่งได้หลักๆสามอย่างนะครับ โดยอย่างแรกก็คือบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ เป็นบัญชีที่พวกเราทุกคนเนี่ยได้ใช้งานนั่นเอง เพราะว่าเน้นความสะดวกสบายในการฝากและถอนเงินจากธนาคาร ตู้ เอ ที เอ็ม หรือออนไลน์ทำได้ทุกที่ทุกเวลา ซึ่งบัญชีออมทรัพย์เนี่ยจะได้รับดอกเบี้ยต่ำมากนะ ประมาณแค่ ศูนย์จุดสองห้า ถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือบางที่อ่ะอาจจะไม่ได้รับดอกเบี้ยเลยก็มี ซึ่งก็ถือว่าเป็นบัญชีพื้นฐานเลยนะสำหรับการใช้งานทั่วไป ไม่ได้เน้นสำหรับการเก็บเงินหรือออมเงิน เพราะดอกเบี้ยนะต่ำไปมาก เน้นความสะดวกสบายละกัน ก็ขอแนะนำสำหรับคนที่อยากออมเงินด้วย แต่ก็อยากฝากในบัญชีออมทรัพย์ที่สามารถถอนเงินได้ตลอดเวลาเนี่ย มันมีอยู่บัญชีอยู่ประเภทหนึ่งนะครับที่ได้ดอกเบี้ยสูงพอสมควรเลยนะ นั่นเขาเรียกว่าบัญชีเงินฝากออนไลน์ ซึ่งเป็นบัญชีที่เปิดออนไลน์ได้เลย แต่ว่ามันจะไม่มีสมุดคู่ฝากหรือสมุดบัญชีให้นะครับ และดอกเบี้ยเนี่ยสูงถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในบางธนาคารเลยนะครับ ให้ไปดูคลิปนี้เลย สิบ บัญชีเงินฝากออนไลน์ ดอกเบี้ยสูง พร้อมกติกา สมัครออนไลน์ไม่ต้องไปธนาคาร ข้อสองนะครับ เป็นบัญชีเงินฝากประจำนะ ก็จะเป็นบัญชีเนี่ยที่เราต้องฝากเงินเป็นระยะยาวนะ เพื่อแลกกับดอกเบี้ยที่สูงกว่าบัญชีออมทรัพย์ และสามารถนำไปเป็นหลักประกันค้ำขอสินเชื่อพวกนี้ได้ด้วยนะครับ โดยจะมีกำหนดระยะเวลาในการฝากเงินเนี่ยตั้งแต่ หนึ่ง เดือนจนถึงหลายปีเลยนะ แล้วก็จะมีการกำหนดเงินขั้นต่ำในการฝากด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดใครต้องการฝากเงินประจำเนี่ยต้องเข้าใจก่อนนะว่าเราจะไม่สามารถถอนเงินออกมาใช้ได้ หรือว่าถ้าถอนเงินเนี่ยเราจะได้ดอกเบี้ยที่ต่ำหรืออาจจะไม่มีดอกเบี้ยเลยก็ได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับข้อตกลงของแต่ละธนาคารนะลองอ่านให้ดีก่อนฝากเงินนะครับ แล้วก็จะมีบัญชีเงินฝากประจำอีกประเภทหนึ่งนะ ก็คือบัญชีเงินฝากประจำปลอดภาษีนะ ซึ่งบอกเลยนะครับว่าดอกเบี้ยที่ได้เนี่ยไม่ต้องเสียภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ใครสนใจนะครับให้ไปดูในคลิปนี้เลย ห้า บัญชีเงินฝากประจำ ดอกเบี้ยสูง ปลอดภาษี อัปเดต สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ธนาคารไหนดี ดอกเบี้ยสูง ข้อสามนะครับ บัญชีเดินสะพัดหรือบัญชีเงินฝากกระแสรายวันนะ ที่จริงมันเป็นบัญชีที่สร้างขึ้นมาเพื่อความสะดวกสบายในการทำธุรกิจ และผู้เปิดบัญชีเนี่ยต้องมีเครดิตที่ดีด้วยนะครับ โดยเราจะสามารถเบิกเกินวงเงินได้เลยนะ หรือพูดง่ายๆคือการกู้เงินนั่นแหละ ทันทีที่เงินที่ฝากเอาไว้อะมันหมดบัญชีนะ แล้วเราสามารถจ่ายเช็คได้ด้วย แต่ว่าจะไม่มีดอกเบี้ยให้กับผู้ฝากนะครับ ส่วนการกู้เงินก็จะดอกดอกเบี้ยรายวันแทนนะ ก็เน้นว่าถ้าเงินหมดก็กู้ได้ เขียนเช็คได้ สะดวกรวดเร็วประมาณนั้นละกัน แลกกับการที่ไม่มีดอกเบี้ย ส่วนที่เหลือนะครับก็จะมีบัญชีแยกย่อยไปอีกทีนะ อย่างเช่น บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ออนไลน์ที่เล่าไปให้ฟังเมื่อกี้นะ เป็นเหมือนบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ธรรมดา เพียงแต่ว่าไม่มีสมุดคู่บัญชี แลกกับการที่ว่าคุณได้รับดอกเบี้ยที่สูงกว่าปกติ แล้วก็บัญชีเงินฝากประจำปลอดภาษีนะ ก็ตามที่บอกเลย คือดอกเบี้ยที่เราได้เนี่ยไม่โดนภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีบัญชีเงินฝากต่างประเทศด้วยนะสำหรับคนที่มีเงินต่างประเทศอยู่ เช่นดอลลาร์เยนหยวนเนี่ยเราสามารถมาฝากบัญชีพวกนี้ได้นะครับ แต่เอาจริงๆผมว่ามันอาจจะไม่ค่อยสะดวกก็ได้นะครับ ก็เป็นกันยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะหวังว่าทุกคนน่าจะพอเข้าใจหรือ get idea เกี่ยวกับเรื่องบัญชีเงินฝากของธนาคารหลายๆบัญชีได้เนาะว่ามันต่างกันยังไงแล้วมันใช้ยังไงนะสำหรับคลิปที่เกี่ยวข้องกับคลิปนี้นะครับ ให้เราดูใน playlist หรือว่าดูท้ายคลิปได้เลยนะ ใครมีคำถามอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปดูนะครับ จะพยายามมาตอบให้ได้ทุกคลิปนะ แล้วก็ตอนนี้มีเพจปัญหาเรื่องเงินผ่อนยืมกู้ออมแล้วนะครับ ยังไงฝากไปกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย